มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าจ้า
ลาบเป็ดก็มีลูก
ต้น ตักต้มว่านนี่เนาะ โอ้ยกิน มาเด้อค่ะมาเด้อ ฉันรีบกินนะลูกฉัน โอ้ยหนูเอ้ย นะมาเอาแต่ข้าวเย็นมากิน
เด็ก กินข้าวเย็นหรอ กินข้าวเย็น อ้าวกินได้นี่บอก
นี่นี่นี่กินมาบ่ดอกนี่
มา
มาเลยมาเลย ไปไว้เข้าไปหน่อย บ้าน
มา มาเดี๋ยวไม่มีใครอยากเราก็กินด้วยกันที่นี่แหละ
กินสองคน
สองคนเลย
สบายดี
สวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเปิดขายแล้ว
ตัวมันบ่ใช่มันบ่ใช่เทียม
เอา
เอาน้องทำบ่อยากกะเออเมียนี่
กี่ กี่
เทนมาเทน
พี่เทน ข้าว ข้าวมา นี่ไงลาบเป็ดนะ
มา
มาแล้วลาบเป็ดกับต้มเนื้อนี่
เออ ของ
ร้อนบ่ ร้องแล้วหาบ่
ล้างเองไม่หวาน เทนมาเทน
พี่เทน
แล้วพออยากข่าวนะคะ
มาลงมา
นี่ทำผู้อยากแล้ว เราไม่อยาก เขาส่งเคิร์ฟไปพี่น้อง
ไม่มีใครอยู่แล้วครับ อยู่แค่นี้แหละ อยู่แต่หมู่เฮานี่
นี่เราตั้งแนวกินมาไว้เนาะ
มาหมดเลย
กำมาเลยเบิดมีแนวกินเลย
เอา
จี้กันเลยทั้งเนาะ
ไม่เปล่า มาลงมา มาลงมา มาลงมา
มา
กินมาเสร็จๆก่อนมา
มาอีกยัง เป็นยังลูก ร้อยน้องเป็นยัง
มา
หาจุ่มมา
กินกิน กินก่อนนะสองสามครั้งก่อนอยากกินอะไรก็กินทีหลังลองท้องก่อน ลาบเป็ดมา
ลาบเป็ด
ปลาป๋องมั้ยล่ะ เอาไหมปลาป๋องอ่ะ ฮะ กินนี่ก่อนนะไปกินทีหลังก็ได้ ถ้าหิวก็กินอีก กินรองท้องก่อน เดี๋ยวค่อยกินใหม่
ไปซ้ายลูกไปซ้าย
หายจะหมดหมด นุ่มเลยอ่ะ
เอาเกี่ยวนี้ลูก บ่ได้ลูกบ่ได้ บ่ได้ไปกินอยู่นั่นลูกกินอยู่นั่น
มาทำก่อนกินข้าวเด้อ
กินลูก
กินข้าวไหมลูก
กินป่ะ
มา
ไปไปกินไปลูกไปไปไปกินมันปะ
ไป
กลับมา
กินก่อนข้าวนะไป จะได้ไปกินมากก็เข้ามา
นะเห็นแม่ยุ
เห็นไหมครับเห็นไหมลูก
เห็นแม่ยุ
วานะ
พอนะโอ้ยเขาไม่เห็นอ่ะ
ขึ้นจีมือเธอนี่
หนู เนี่ย
น่ะ อะไรลูก
เนี่ยหนู
ไหน
อะไรคะ
แกะแกะ
โอ้ยกับแก
ตะเกียบอยู่ไส
หนูด้วยกับแกด้วยโอ้ยไฟเยอะแท้เนี่ย นั่นหนูอยู่ไหนลูก
วานะ
ฮะ
ก็รู้นะป้า
ไหน
หนู
หนูอยู่ไหน ดูสิมีไหมลูกหนูอยู่นั่นน่ะ มันอยู่ใต้นั้นเหรอ
สองหาหนู อย่างนะลูก โดยโดย
หนูอยู่ใต้นั้น
ห้ามจำหนูบ่
บอกนะ หนูดีหนูใน
หนูใหญ่อยู่ไสลูก
ไป ดีเลย
โดย ไปไสน่ะ เอ้ยเอ้ย ชอบน้องเลยลูก หนูใหญ่
หนูใหญ่ ทีนี้ไม่ได้หนูให้พี่เชนกินสักตัวเลย ไม่ทันครับไม่ทันครับ ไปก็นั่นเลย ทำงานเลยใส่ไม่ทันเขาใส่ตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวที่เราไปนี่นะ ที่ไม่เกี่ยวข้าวไปถึงเขาใส่เกือบหมดแล้ว
ไป
น้องใหญ่บ่ดู
ครับ นกคุกกันเนาะ
อืม
มันคือกำแพง
ใหญ่ค่ะ
แต่ถ้าจริงว่าเอามาให้มาฝากทุกปีปีนี้ยังไม่ได้เพราะมันไม่ทันเขา
เพื่อกลับเมื่อมันเบิดยามเนาะ
เออ พอดีเลยก็มาข้ามมาสู่พร้อมกันในปีนี้เนี่ย
ข้างนอกนะลูกเด้อ
ไม่เป็นอะไร
มันเสียเลย บอกเขาไป ไป
แล้วคั่วมาแล้วไม่เสียหรอกเขาคั่วมาแล้วมันไม่ใช่ ไม่เอา
ยังเหลือหมูอยู่ในตู้เย็นไหมเหรอ
ไม่รู้ ไม่แต่ หมูมีแล้วพอผัดให้กินหมดแล้ว
หมู
เหลือแต่หนังมัน
เนี่ย ไม่ย่าง
หนังสองสามชิ้นนะ
ไม่ย่างเลย
โอ้
ยังลูก
ข้าวมาดูมา
เฮ้ยเอามา
เรียบร้อย
ยังคือเก่าอยู่เลย
เอาดิ กินเลย
อะไรลูกอ่ะกินอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเงินมาก่อนบอกเลย
น่ะ อ่ะ
ฉันกับบไดกิน
เอาเงินมาบอลนะ
ฉันกับบไดกินมาบอกเอาเงินมา เอาเงินมาก่อนเอาเงินนู่น
บอกมีเงิน
อ๋อมีเงินแล้วจะได้กินไหมลูก
เอาเงินมาก่อน
เอาตัวกันร้อยเอาตัวยาวหน่อยให้น้องเลย อย่าให้น้องยกเองนะงานไพ่ อุ้ย อะไรอีก
อะไร ยิ้มมือ
เอาตัวไหน
นี่เดียว น้ำยาตัวนี้พอ เอาตัวนี้ลูก เอา เอากินยังลูกเอากินยัง เอาอีกแล้วป่ะ
ไม่กินหรอก
มาแล้วมากินข้าวมา
เอาลูกเอา ตายเลยมันทำกันตัวไหนเนี่ยที่มั่ม
ลูกใหญ่
ตัวนั้นตัวนั้น
แซ่บเจ้าเหรอลูกแซ่บใช่ไหม แซ่บเวอร์เลย
กินไป
อืม
ร้อยจังมาปิดให้ไหมเด้อ อีกนาทีหนึ่ง
คอยสิบได้ล่าไหน
มันไม่มีลูก
บได้ล่าไหน
อีกนาทีหนึ่ง
คอยโอเคโอเค
อะไร หมูอะไร
อีไอเทอยาก
แต่ไฟไว้พอนั่นแล้วพอแต่ทานไว้พอแล้วพอมาให้กิน
กี้มาก่อนนะ
เอาแช่น้ำไว้เปาะด้วย ครับให้มันอ่อนก่อนนะ น้ำไม่ใช่บ่หรอก บอก นี่แมงนี่ก็มี นี่แมงนี่ที่นู่นนี่ดำ
ไม่ชอบ
เท่าไหร่คะ
ลุงไปแล้วสบายดี